สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเรามาพบกันอีกแล้วเนาะนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับถึงสำนักงานใหญ่ของเรานะตอนนี้ก็มีการดำเนินการไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเข้าไปก็ขึ้นไปได้เลยนะครับที่ชั้นสิบห้านะของเดอะบาซ่านะครับคาดว่าวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับก็ประมาณสักเก้า เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละนะครับมันเพียงแต่ว่าจะเหลือ detail นะเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันเป็นส่วนปลีกย่อยแค่นั้นเองนะครับยังไงเสียเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี้ยนะครับเราได้ใช้ ออฟฟิศใหม่ของเราแน่นอนนะครับนี่คือความคืบหน้านะครับแล้วก็วันนี้นะก็จะมีเรื่องมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับถึงคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเนาะเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วก็คือแจ็คหม่านะครับผมมองว่าตัวแจ็คหม่าเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจเยอะมากเรื่องแรกเลยนะซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถเป็นแจ็คหม่าได้นะครับก็คือเรื่องของโง่เฮงเนาะเรื่องของบุคลิกภาพนะครับซึ่งหลายหลายหลายคนมีความรู้สึกว่าโอ้คนที่จะรวยได้เนี่ยจะต้องมีโง่เฮงดีนะครับแต่ไม่รู้สินะผมมองว่าแจ็คหม่าเนี่ยดูไม่มีโง่เฮงอะไรเลยนะครับแต่เขาก็สามารถร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าโอ้ตัวเองเกิดมาไม่หล่อบุคลิกภาพไม่ดีนะครับ เตี้ยมั่งอะไรมั่งนะผมว่าแจ็คหม่าเนี่ยก็จะเป็นบทพิสูจน์นะครับว่าเขาก็สามารถรวยได้นะครับมันขึ้นอยู่กับความคิดต่างหากนะครับอย่างที่สองเนาะที่ผมได้เรียนจากแจ็คหม่าก็คือวันที่เขาเริ่มต้นอาลีบาบานะครับเขาก็แนะนำเพื่อนมาเยอะเลย นะฮะที่จะคุยเรื่องโปรเจกต์อาลีบาบาให้ฟังนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนจำนวนมากนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับเขาเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่ก็จะมีเพื่อนแค่บางคนนะครับที่ตัดสินใจลุยธุรกิจกับเขานะครับเพื่อนบางคนก็บอกว่าเราก็ลองลุยดูจริงไหมครับอ่าถ้ามันไม่ได้ไม่สำเร็จนะก็กลับมาจนเหมือนเดิมก็ไม่เห็นแปลกนะครับแต่ถ้ามันสำเร็จนะครับชีวิตมันก็เปลี่ยนนะครับแล้ววันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ว่าอาลีบาบาหรือตัวแจ็คหม่านะครับแล้วก็เพื่อนที่ร่วมต้นในตอนนั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะแจ็คหม่าเขาบอกไว้นะครับว่าคนมักจะเสียโอกาสดีๆไปนะครับเพราะรอให้เห็นภาพมันชัดเจนซะก่อนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับหลายๆคนนะโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ยนะครับในความคิดของแจ็คหม่าเนี่ยมันเขาบอกมันจะมีอยู่สี่ช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือมองไม่ออกว่ามันเป็นอะไร นะครับเมื่อก่อนถ้าเราพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องอะไรเนี่ยเขาคงมองไม่ออกเนาะพอมันขยับเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับก็คือเริ่มมองออกละนะครับแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับว่ามันจะเป็นอะไร นะครับพอมันใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับเริ่มมองเห็นแล้วนะครับแต่ไม่เข้าใจนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับพอเริ่มเข้าใจปุ๊บมันจะเป็นถึงช่วงที่สี่นะครับก็คือโอกาสเนี่ยมันก็ผ่านไปเสียแล้วไม่ทันเสียแล้วนะครับไม่แน่นะนาทีจีไลท์นะครับอาจจะยิ่งใหญ่เหมือนอาลีบาบาก็ได้ โอเคนะเราจะมาพิสูจน์กันเนาะว่าเราสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับแล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ